เธอเป็นมากกว่ารัก
เฮ้ย
เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอ
ไหวไหมฮะคุณผิง หมายถึงเขินนะไหวไหม
อุ้ย เขินอะไรอะคะเขาบอกว่าเขามือไปโดน mini heart มาฟังเพลงเฉยๆค่ะไม่มีอะไร
โบผิง บิงโก
ใช่
มันไม่ใช่มาฟังเพลง
แต่หัวใจคุณโบเขาอยู่ที่คุณคุณผิงแล้วนะ
เฮ้ย
ว้า
รู้ได้ยังไงอะคะ
ดูเขาร้องเพลงแต่ละเพลงเนี่ยวันเนี้ยโหร้องแต่เพลงรักอ่ะ
ฉันจะรู้ ที่ยังปวดหัวใจ
โอ้ยไม่กล้าให้อ่ะ
ไม่
ฝันดีนะคะ
พี่เปา
แอบให้ยังไงอะ
จะบอกเขา รู้ไหม ว่าเราเจอ
โอ้โหตาย
กันครั้งแรกตอนไหน
เพลงนี้เจอเพลงนี้ตายตาย
ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไหร
อยู่ก่อนค่ะอยู่ก่อนอย่าเพิ่งตาย
เมื่อไรที่ทำให้เรา
คุณน่ะอยู่ไหวหรือเปล่าคุณน่ะ
เฮ้ย
สองคนเริ่มหวั่น
โอ้โห
ไหว
ธรรมดาพี่โบเขาเป็นราชาเพลงเศร้าเชียว
มันทำให้ผมได้รู้
วันนี้ทำไมเขาร้องแต่เพลงรักวะ
ว่าคิดถึงแต่คุณ
ช่วงนี้เห็นร้องแต่เพลงรัก
และในตอนนี้
โอ้เหรอ
เมื่อก่อนก็เพลงเศร้านะคะ
ในเวลานี้ ล่วง
หรือเขาจะมีอะไรในใจหรือเปล่าฮะ
เลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวเป็น เหมือนพยานรักขอสัญญา
โอ้โห
ว่าจะรักเพียงคุณ
โอ้โหท่านี้นะ
ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
หน้าแดงอยู่หน้าคอมแล้วมั้ง
อุ้ยอะไรอ่ะ
ยิ้มอ่อนเนาะ
คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ
ไม่ได้ยิ้มค่ะไม่ได้ยิ้ม
โอ้โหเสียงไม่ยิ้มเลยเนาะ
เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้
อะไรอ่ะ
ก็อบอุ่นใจ
โอ้โห
ดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บ ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรัก แค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนาน ก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรัก แค่คุณ อยากจะมีแค่คุณ คนเดียว
โอ้โห
เขินไม่ไหวเขินไม่ไหว
ไม่ได้คอมเมนต์
โอ้โห
เวอร์นี้เวอร์เกิน
ขอบคุณครับ
เขินไม่ไหวเอาขอบคุณคุณไอซ์ด้วยนะฮะที่มางานแต่งผมนะครับ
โอ้โห เจ้าสาวอยู่ไหนคะเจ้าสาวอยู่ไหน
แหมยืนคู่กันขนาดนี้ไม่ใช่เหรอ
เพลงนี้เอากลับมาร้องใหม่ไม่รู้
แต่คุณไอซ์หรือเปล่า
ไม่รู้มันลืมลืมหรือยัง
เธอเป็นมากกว่ารัก
เฮ้ย
เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ
คุณโบส่งให้คุณโจหรือเปล่า
เขินไม่ไหวเลยอย่างนี้เขินไม่ไหว
ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม
ขยันกดอีโมดซะด้วย
หัวใจ
ปกติไม่ทำอะคะ
จากนี้ทุกลมหายใจ
ใช่ไม่ทำฮะปกติเขาเล่นกีตาร์อย่างเดียวฮะ
ฉันคือเธ
โอ้โห
มันต้องมีอะไรในใจเขาแน่ๆเลยผมว่านะ
อ
ขยันส่ง mini heart ซะด้วย
หากว่าเธอ
อืม ที่สำคัญละหาท่าเจอซะด้วยนะ
ทิ้งความรั
แม่
ก
สงสัยจะปักหมุดไว้เลยล่ะ
ก็เป็นรักที่ดี
ใช้บ่อยอะคะ
ผมก็เห็นเขาใช้กับคุณอยู่คนเดียวนะตอนเนี้ย
จนไม่มี คำบรรยาย
อุ้ย
อุ้ยผมไม่ได้พูดเลยนะ
ฉันโชคดี เหลือเกิน
โอ้โห
ที่มีเธออยู่ข้างกาย
แมวเหยียบแมวเหยียบ
ชีวิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาด
อะไรอะ
หายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรกันนะ
ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน
ขอท่า mini heart ด้วยค่ะขอท่า mini heart
และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
เพลงรักตลอดเลยอ่ะ
โอ้ oh yeah
เพลง อะไรอะ ร้องเพลงรักไม่พักเลยค่ะ จีบคุณโจแน่
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
ๆจริงแหละอะไรอ่ะ
ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจ
จีบมารีเปล่า
ฉัน
มารีไม่
คือเธอ
เฮ้ย
เอ๊ะ mini heart นี่ขายไหมฮะ เห็นใช่บ่อยเหลือเกิน
อ๋อโทษทีครับโทษทีครับอาจจะไปโดนโทษทีฮะ
อ๋อโทษทีแหมมือไปโดนซะด้วย
เพราะว่าครับพี่บู
ไหวไหมฮะคุณผิง
คะยังยังยังไม่ง่วงค่ะยังไม่ง่วง
หมายถึงเขินนะไหวไหม
อุ้ยเขินอะไรอะคะเขาบอกว่าเขามือไปโดน mini heart
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมไปยื่นเหงาเป็นเพื่อนเขาก็ได้
คืนนี้จันทร์นวลผ่องมองแล้วคิดถึงแต่เธอ
อะไรอะคะ
เขินไม่ไหวเลยใช่ไหม
ตัวฉัน
ไม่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 
ถามว่า
ไม่ปฏิเสธ
อะไรอะ
หม้อเก่ง
คุณคิม
หม้อเก่งไอ้สูตรขาวว่าหม้อเก่ง
ให้ช่วยพัดพา
เขาเดินหนีมันเลย
จริงครับจริงจริงครับจริง
บอกกับเธอ
เขาเดินหนีมันเลี้ยวไอ้เบดูดิ
ว่าคิดถึง
หนีไปครับหนีไป
หนี
อย่าไปยุ่งกับมันหนีไป
สวัสดีค่ะคุณคิม
เกินกว่าใคร
คุณเดินหนีผมได้ยังไง คุณไม่ให้เกียรติสูตรผมเลยนะ
คุณเดินไม่ให้เกียรติดูดูอะไรนะไม่ทันอย่าเร็วสิ
แปลทำไม
คุณคิมไปเล่นที่อื่นไปคุณคิม
สูตรเตี๋ยวเนี่ยใครเขาจะให้เกียรติทำจริง
คุณ Kanomping ของผม
อ้าวไม่ได้โทรศัพท์ขอโทษเอาไหม
ไม่เอาค่ะ
ฟ้องพี่โบดีกว่า
ไม่เมื่อกี้มึงบอกว่าของคนนั้นไม่ใช่เหรอแล้วเป็นของมึงได้ยังไงวะแปลกแปลกนะมึงเนี่ย
นี่คุณหญิงตกลงตกลงคบกับคุณอะไรวะคุณบอยคุณโบอะไรชื่ออะไรนะ
อะ
มึงจำไม่
ใจ
ถามก็
เสียงสองได้ยังอะเสียงสองอะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่
ไม่เหรอ
เฮ้ยมีเสียงสองด้วยเหรอ
ไม่มีค่ะ
ใช่มีเสียงสองด้วย
ไม่มี
เฮ้ยเอาดิเอาดิเดี๋ยวเดี๋ยวขออัดลิงโทนหน่อยขออัดลิงโทนหน่อย
ดูมันดูมันดูมัน
แสนหนึ่งแสนหนึ่งเสียงสอง
ดูมันดูมันไอแบดู
แสนหนึ่งเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มี
เอาเก็บไปฟังคนเดียวนะไอ้ขอเสียงสี่หน่อยนี่เป็นไงขิงเลยขิง
ฮะ
ช่าง
เสียงอะไร
ฝากตัดเบรก
สีที่อะไรไอ้บอยสีอะไร
นี่คุณ Kanomping คบคุณบอยชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะเขาชื่ออะไรนะ
โบ
โม มอม้าหรือบอยไม้นะ
บอกไปไม้
บอใบไม้
คุณโบ
เขาไม่ได้คบกันหรอกเขายืนเป็นกำลังใจให้กันเฉย
มาฟังเพลงเฉยๆค่ะไม่มีอะไร
ๆ
มันไม่ใช่มาฟังเพลง
แต่หัวใจคุณโบเขาอยู่ที่คุณคุณผิงแล้วนะ
เฮ้ย
ว้า
รู้ได้ยังไงอะคะ
ดูเขาร้องเพลงแต่ละเพลงเนี่ยวันเนี้ยโหร้องแต่เพลงรักอ่ะ
โอ้
ใช่ไหมคุณคิม
แต่งงานเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่แม่งดีจัดได้ยินเสียงคีย์บอร์ดเลย
เอ้ยอะไรอะคะยังยัง
จริงเหรอ
ไม่
ยังอุ้ยยังด้วยยังแสดงว่าใกล้แล้วแสดงว่าใกล้แล้ว
ดีจัด
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วล่ะ
อันนี้แต่งก่อนอยู่หรื่ออยู่ก่อนแต่งครับเนี่ย
ไม่ใช อะไรอะ
ใช้ชีวิตกันก่อนหรือว่าแบบจะจดทะเบียนก่อนแล้วค่อยไปใช้ชีวิต
เออยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยค่ะ
อืม
ต้องรอให้เขามาขอใช่ไหมหรือไง
ก็ต้องรอให้เขามาขอดีค่ะอะไรอะ
แล้วเขาส่ง mini heart ให้ต้องสองสามทีเมื่อกี้ไม่ได้รับเหรอ
อ๋อ
เขาบอกว่ากดผิดดีคะ
อ๋อ
กดผิดอะไรไปสองสามทีเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
กดผิดบ่อยด้วยนะ
เราก็ชอบแล้วสิเราก็ชอบเราชอบให้กดผิดบ่อยๆใช่ไหม
จงใจชัดๆเลย
กด mini heart ใช่ไหมคะ
ได้ mini heart สิ
กดผิดไม่ชอบค่ะชอบแบบจงใจกด
อ๋อชอบโดนกดเหรอฮะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
พยายามเลี่ยงแล้วนะเอาดี
ใบนะครับ
หมายถึงว่ากด mini heart อ่ะ ผมผิดตรงไหนล่ะฮะผมเป็นทนายนะคุณอย่ามานะคุณหมิ่นประมาท
กดมินิ
ต้องบอกว่า
ผมนะคุณไอซ์
ต้องบอกว่าทำมือเป็นรูป mini heart ทำมือเป็น
อ๋อ
ทำมือทำมือเป็น
mini heart ดิเออ
ชอบทำมือเป็นรูป mini heart เหรอฮะ
รูปมินิฮาร์ท ทำไม่เป็นนะสิคะทำมือรูปนั้นอะ
โอ้ต้องให้เขาสอนด้วยใช่ไหมเขาสอนเนี่ยเขาสอนด้วย
ไปให้เขาสอนเขาว่ารักดีกว่าครับ
ๆอุ้ยกำลังจะเล่นอ่ะเอาเล่นก่อนอ่ะยืมอ่ะโกงโกงแล้วผมจะเล่นอะไรเนี่ย
โอ้โห
แต่เสียงเสียงสองได้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ได้เหรอ อ่า
คุณโจน่าจะทำได้นะคะ
คุณโจน่าทำเสียงสองได้เหรอ
ผมเหรอฮะ
โอ้ยอย่าให้มันทำเลยรำคาญนะ
เดินเดินดักไปละ
ผมก็พอทำได้อยู่นะจริงๆอ่ะ
เดินดักซะละ
โทษทีสองคนนี้เป็นปีเป็นขุยเลย
ชีมีคิมคิมชีมี
โอ้ปาก
คนกลัวแบบเนี้ย
โอ้โห
แล้วเราก็มีคู่รักเพิ่มใหม่อีกคู่หนึ่ง
น่าอิจฉาเนาะ
คู่ไหนอะคะ
มึงอิจฉาทำไมมึงมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ไอ้สัตว์นี่แปลก
ทุกคนมีคู่หมดเลยเนี่ย
ๆไอเบดูดิไอเบ
ผม เหม็นกลิ่นความรัก
มึงก็ไปที่อื่นสิ
ตัวก็จริง
โอ้โห
ไปเลย
ไม่เรียกเหรอไม่เรียกหน่อยเหรอ
A few moments later.
เธอทำให้หัวใจ ที่ไม่เคยจะยอมยกให้
นี่ไงเพลงที่เขาบอกให้ผิงขออ๋อ
ใคร ต้องรอเวลา ที่ฉันจะ เป็น ของเธอ
ต้องพาโดดร่มแล้วไม่ตายก่อน เฮ้ย mini heart อีกแล้วกดผิดอีกแล้วปะเนี่ย
ของผมเหรอ
เอ๊ะอะไรล่ะครับ
โทษทีครับ
โอ้โห
ครับ
รอฟังคำตอบเลยอะ
นาน้องตอบมาเร็ว
ตายแล้ว
พอมากครับพอมากครับ
ขอบคุณครับ
นี่กี่นาทีแล้วอะ
อยู่ตรงนู้นได้สองแสนอยู่ตรงนี้ได้ห้าหมื่นโอ้ตายตาย
โอ้ยไม่กล้าให้อ่ะ เขาไม่กล้าให้อ่ะ ให้เสร็จแล้วเราก็บอกฝันดีแล้วเราก็ตอมอ ฝันดีนะคะ
พี่เปา
แอบให้ยังไงอ่ะ ห้านาทีอ่ะจะรีแล้ว เอ้าเดินทำไมอ่ะคุณโบ
วันนี้คุณเจอกัน
โอเคค่ะ
สวัสดีครับเจอกันครับ
ฝันดีค่ะ
ครับ อุ้ย
หัวใจจะวาย
เอาล่ะ ไปเดทกัน
ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณ